ครับก็สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมได้มารีวิวนะครับ การติดแร็คท้ายสำหรับรถ Yamaha GT125 นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวต่อก็คือ หลังจากติดแร็คแล้ววันนี้เราก็จะติดกล่องนะ กล่องใส่ของนะครับ กล่องตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าของผมเป็นเกรดปานกลางนะครับ ไม่ได้เกรดดีมากมายอะไรก็ไม่ได้เน้นราคาแพงนะครับ เน้นราคาเบาๆนะครับ แล้วก็คุณภาพดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ชี้เป้าให้นะขึ้นตามภาพเลยแล้วกันครับร้านนี้ครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ บอกตรงว่าชุดนี้ไม่ถึง500นะ ผมได้มาราคาถูกมากนะ ผม ได้คูปองส่วนลดด้วยหลาย ๆ อย่างนะ ดูจากเกรดงานแล้วถือว่าดีครับ แต่จะมีข้อเสีย อยู่ไม่กี่อย่างนะ แต่เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ชมกันนะ โอเค เดี๋ยวไป ดูกันดีกว่าครับ นี้ก็เป็นกล่องที่ติดแร็คแล้วนะครับ ลองดูรีวิวนะ อันนี้ก่อนอื่นว่าผมก็บอกก่อนว่าข้อเสียของเขาก็คือเขาไม่มีถาดนะครับ เขาไม่มีถาดรอง ระหว่าง ตัวแร็คกับ ตัวกระเป๋านะครับ ชัดไหม อันนี้ไม่มีถาดนะ อันนี้ต่อตรงเลยนะครับ ข้อเสียของเขานะก็คือร้อยเหล็กแล้วมาต่อได้เลยเนาะ นะครับ มีเหล็กมีเหล็กมาให้2อันนะครับ น็อตตัวยาว4ตัวแล้วตัวเมีย4ครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กล่องกว้างพอสมควรนะครับ แจ่มไหมฮะกล้องถ่ายกลางคืนไม่ค่อยแจ่มนะครับ นะครับ ก็ โดยรวมผมถือว่าผ่านนะ ถ้าเมื่อเทียบกับมูลค่าที่ซื้อมาคือ จำนวนเงินนะครับที่ซื้อมา ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดอะไรนะ แต่ผมคิดว่าข้อเสียอย่างที่บอกหนึ่งคือไม่มีถาดมาให้นะ ถาดรองอันนี้คือต่อตรงเลยนะ ต่อ ตรงระหว่างตัวแหลกเลยนะ ก็ร้อยน็อตขึ้นไปกับผ่าน ตัวเหล็กนะครับ นี่ครับง่ายๆเลยนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าติดยากนะ ผมก็เข้าไปถามหาข้อมูล ในกลุ่มแล้วนะครับ ในกลุ่ม Yamaha GT Thailand Club นะ ก็ อันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยที่ให้ข้อมูลอย่างดีนะ ผมก็ สบายใจนะ พอดูแล้วนะครับ ก็มาต่อเองอะไรเองก็ถือว่า ต่อ ไม่ยากครับ ใส่ง่ายมากนะครับ เมื่อเทียบกับราคาแล้วเนี่ยถือว่าคุ้มครับ แต่อย่างที่บอกข้อเสียคือไม่มีฐานเลือกอย่างหนึ่งผมคิดว่า ตัวน็อตตัวนี้ถ้าเป็นไม่ได้ อยากให้เปลี่ยนนะ อยากให้ผมว่าจะเปลี่ยน ให้มันดูแข็งแรงกว่านี้กลัววิ่งไกลๆแล้วกลัวมันจะคลอนนะ นะครับ ถ้าถ่ายไม่แจ่มไงขออภัยด้วยนะอันนี้มันถ่ายตอนกลางคืน ภาพไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับ แจ่มไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ล็อกพันเลยนะครับผมมีกุญแจมาให้2ดอกนะครับ กล่องก็กว้างพอสมควรนะนี่นะครับ อันนี้มีน็อตเหลือด้วยน่าจะเป็นอะไหล่ไหม2ตัวสไลด์สำหรับพวกนี้แน่เลยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตรงนี้นะ นี่นะครับ การเชื่อมล็อกก็เชื่อมง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆโดยรวมถือว่าผ่านไม่ผ่านนะเมื่อเทียบกับราคาแล้วไม่ได้แพงอะไรนะแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังอย่างที่บอกไปก็แต่เราก็ไปแก้ไขได้นะครับซื้อมาแก้ไขได้นะ ก็ว่ากันไปนะ โอเคครับก็ วันนี้คร่าวๆแล้วกันเนาะภาพอาจจะไม่ค่อยแจ่มนะอยู่บนดาดฟ้าลมพัดแรงมาก มีเสียงลมรบกวนนิดนึงนะนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะโดยเฉพาะ เพื่อนๆแฟนๆนะสาวก Yamaha GT125 นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีอะไรมาอัปเดตอีกผมจะ มาอัพให้ได้ชมกันนะ โอเคครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับพี่ โอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ